รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
Korea King Face Center Are you good at math or reading?
Yes, I am, and that's pretty much it.
That's it? ชอบเลขหรือชอบ literature? ชอบอะไรชอบอะไร
Physical education.
ชอบ PE
ชอบกีฬา
Music
ชอบดนตรี ต้องบอกว่าความฮอตของพวกเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่หน้าตาของเขา ขอบอกว่าความสามารถของ3คนนี้มีดีไม่ต่างจากหน้าตาอีกด้วย พี่จะบอกอะไรให้ เคยเห็นพวก Hanson Brother ป่ะ Jonas Brother
Jonas Brother
เราสามคนนะ ก็เริ่มฟอร์มวงฮะ
ไม่เอาไม่ชอบ
Hey hey ah Chula chula chu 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 This is the love train chu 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 This is ร้องเป็นเปล่า
ไม่เป็น
เพลงพ่อร้องไม่เป็นเหรอ
เมื่อกี้ในรถยังร้องอยู่เลย รูปเนี้ย20,000ไลค์อ่ะถ้ารูปไหนมีรูปนะ20,000ไลค์มีรูปกูร้องเพลงให้ตาย 4,800แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นว่ะมันเอาใจเว้ยมันเอาใจ
ยังไง
มันเอาใจเดี๋ยวนี้ลง
รูปเดียวก็เอาใจหน่อยใช่ไหม
คุณพ่อเอาใจแต่พวกนี้ลงที่ 30,000ไลค์อะไรวะ
ที่หมุนลงหมุนลงได้แค่2 วันเอง
Ow, this really, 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 really hurts.
Don't look back. ก็ไป
แต่ตอนนี้เล่นนี่Snapchat
วัยรุ่น
ใช่เพราะพ่อแม่ไม่รู้ไง Facebook ไม่เล่นหรอกพ่อแม่อยู่
พ่อแม่มอนิเตอร์
นี่เป็นน้ำที่พี่เอามา import มาจากเทือกเขาแอลป์อ่ะ
แล้วทำไมมันยังเย็นอยู่ล่ะ
โอ้เด็กสมัยนี้กวนนะ
เอาจริงนะ สีซักแห้งได้ไหม น้ำทะเลอ่ะซักได้ จัด
ทำไมสามีคุณเป็นอย่างเงี้ย เป็นไรอ่ะ
เป็นไรมากเนี่ย
โอ้โห
ผมเป็นคนชอบเจ็ด
เขาไม่เคยใส่สูทเล่นเจ็ตสกี
ไม่เคย
จริงเหรอ
จะมันต้องใส่ชูชีพป่ะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่ คิดว่า80เขายังจะเล่นเจ็ตอยู่ไหม
เล่น แต่ก็คือเล่นแบบเจ็ตนั่งอะไรอย่างเงี้ย หวยอ่ะป๊อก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 แต่ก็ยังต้องมีอยู่
เท่มาก
เท่
ก็เมื่อกี้บอกว่า
เท่เกิน
ลูกให้ไปใส่ชุดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมใส่สูทเขาคิดไปแล้วเขาคิดไปแล้ว
ใช่ใช่ลูกใส่ไม่ได้ เป็นยังไงบ้างใส่สูทขี่เจ็ตครั้งแรก
ก็รู้สึกเสียดายสูทมาก
ไม่เป็นไรซักแห้งได้
แต่มันรู้สึกเหมือน007ใช่ไหม
ใช่
โอ้มันโคตรเท่เลยพี่
เจมอนพี่เชชอบทำอะไรเท่ๆพี่อวดเมียพี่
เมื่อกี้เมียก็บอกได้อารมณ์มากเลย
จริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ได้คะแนนเต็ม
คืนนี้อยากจะมีลูกอีกสักคนเลยนะ
ลูกสาวนะ
ทำไมพี่ถึงชอบมามาราเกช
บริการดี
เจ็ตสกีนี่เริ่มขี่ตอนนี้เท่าไหร่
จำไม่ได้นะฮะเด็ก7 ขวบมั้งฮะ6-7 ขวบ
พ่อแม่บังคับหรือว่าเราอยากขี่จริง
อยากลองฮะ
อยากลอง
พ่อแม่บังคับ
พ่อแม่บังคับเหรอเฮ้ย
ยากเลยฮะ
ไม่ยากแต่ว่ามันขึ้นนะเอาเลย
ไม่ตกเหรอ
ไม่ตกไปขี่มา
เอาชูชีพอ่ะเอาใส่แล้ว
Protect your chin and your mouth at all time because the waves so the wind very strong.
แล้วเราชอบไหมครับชอบตอนนี้ชอบแล้วใครขี่
เจ้านาย
ก็นายกับขุนก็น่าจะ
เจ้านายขุนใกล้เคียงกันกะจะได้แชมป์แบบพ่อเลย
แม่ไม่ค่อยอยากให้แข่ง
เพราะว่า
เดี๋ยวมันชนแล้วก็ตาย
Strong
ลูกเกดก็มา
ลองไหม
ตายอ่ะ
เมาก็ตายไปขี่ไปแล้วลุย
เขาทำอะไรที่ผาดโผนที่สุดนะเจ้านาย
คุณเนี่ยนะ
เออ
ปีนต้นไม้สูงมากแล้วก็โดด
ฮะ เวลาเราแข่งเวลาเราขับมันมีเสียวไหมมันจะคว่ำมันจะ
มีครับมีแต่ว่าขี่ไปเรื่อยมันก็ชิน
มันชินแล้วเคยคว่ำยัง
เคยแล้ว ทำเรือพ่อจมลง
เหรอ และความมันของการขี่เจ็ตมันคืออะไร เร็วยิ่งเร็วยิ่งดี
ทำอะไรกันอยู่เลย
กำลังคุยอะไรกำลังคุยกันอยู่ว่ามันตรงไหนเจ็ตอ่ะ
โอ้เปียก
ทำไมโลกมันหมุนได้
I will take you. Let's get away from it all together. When we're alone, we're forgetting all of this. We Can dance when the weekend comes. About town, me and my girl, we're on top of the world. 'Cause we're dreaming of the weekend. With a girl like you, we're gonna make it through. 'Cause we're dreaming of the weekend.
มันตรงไหน มันตรงไหน
กระโดด
กระโดด แล้วทำไงให้กระโดดสูง
ก็เร่งไปแบบวุ่น
แล้วเคยคิดว่ามันจะพลิก
เคยทำด้วย
เคยไหม
เคย
แล้วมันไหม ไม่กลัวตาย
ไม่
ไม่กลัวตาย
แต่กลัวจม
เมื่อกี้เจ้านายบอกว่าเราเคยปีนต้นไม้สูงมากแล้วกระโดดลงมา แล้วก็ไม่กลัวขาหัก เคยอยากโดดตึกไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวพี่จะพาไป
ไม่เอามันกลัวตาย
อะไรในชีวิตที่เคยเล่นแล้วแบบผาดโผนสุด
อะไรอ่ะ เคยทีนึงเล่นบานาน่าโบ๊ทเราจมใต้เรือขึ้นไม่ได้
เอ้า
แล้วก็รีบแบบสำลักน้ำเยอะมากแล้วข้างใต้
มันติดเหรอ
แต่มันลอยขึ้นมาเองได้เกือบตาย
โอ้
เฮ้ยเจ้านายตกไปแล้ว
อ้าว เจ้านายตกแล้วครับ จริงๆจริงๆมี3คนนี้ก็เหมือนไม่ต้องมีลูก
ไม่มีแล้ว
ใช่ไหม
เยอะแยะเต็มบ้านไปหมด
3คน คนไหนพี่แจ๊คคนไหนท้าทายสุด ใน3คนนี้
คนละแบบอ่ะ ถ้าถามเหรอ
คนโตเป็นแบบไหน
อัมมูคนโตอ่ะคนโตจะนิสัยคล้ายๆพี่เป็นลูกคนโต
คนกลาง
คนกลางก็เป็นเวนเซชาย เลี้ยวไปหมดเลยกับทุกคนเลยนี่วันนี้เมื่อกี้ขึ้นรถมาก็ตีกันกับป้าอยู่
อ๋อเหรอตีเรื่องอะไรกับป้า
ป้ามาช้าติดความผิดมา
อ๋อแล้วคนเล็ก
คนเล็กเขายังดูไม่ค่อยออกนะแต่พี่เขาค่อนข้างมั่นใจ
ผมว่าเขาเป็น genius
นะฮะเขาอยากทำอะไรของเขาเขาจะมั่นของเขามากอะและเคยเห็นในเขาทำ YouTube เอง
ทำอาหารป่ะ
ทำอาหารทำอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเราจะขอถ่ายมุมนี้เขาก็มุมนี้ไม่ดีไม่ต้องฉันทำแบบนี้ production ฉันแย่อะไรฉันก็ทำแบบเนี้ย
คือเขารู้ว่าเขาต้องการอะไร
เขารู้เขาต้องการอะไรมากมากบางทีป้าคิดอะไรอยู่อ่ะป้าทำอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเราก็นึกเราไม่ make sense จริงเนอะแต่เราก็ act ป้านิดนึง
ผมบอกพี่เจว่าคุณที่3คนนี้เป็น star เลยแล้วก็ป้ากับเจไม่ต้องทำงานแล้วอยู่เฉยอยู่เฉย เราใช้ชีวิตมาเหนื่อยพอแล้วเราให้เด็กทำงานบ้าง เมื่อกี้ที่เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ ขึ้นสองลูกนายลมมัน ลืมเร่ง
แล้วกระเด็น แต่เมื่อกี้ถ้าพ่อไม่อยู่เนี่ยเราสามารถกลับไปที่เรือได้ไหม
ก็ลอยตัวมา
ถามเรื่องสาวๆหน่อยเจ้านายตอนนี้มีผู้หญิงมาชอบเยอะใช่ไหม
Yes.
อันนี้ไม่รู้
ใช่ไหม เขาเห็นในรูปแล้วเขาคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
แฟนแล้วก็ กออู เหมือนนั้นเต็มเลย
แฟนแล้วก็กออู มันเกิดขึ้นจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีถ่ายภาพกับพี่หญิงป่ะ
อ๋อเจ้านาย
เดี๋ยวนี้มีคนมาคัดหน้ามาแปะ
น่ากลัวมากเลย
เก่ง
มันเรากอดเขาอยู่
แล้วเราคิดว่าเราหน้าตาดีไหม
ชมตัวเอง
ชมตัวเอง
เรามองกระจกแล้วเราบางทีรู้สึกโอ้โห กูหล่อมาก มี feel นั้นไหม
มันก็มีน่าเกลียดกับโอเคมองโอเคออกบ้าน
เพิ่งตื่นไงตาแบบ
น่าเกลียด
น่าเกลียดมากเลย
คิดว่าไม่เคยดูตัวเองหล่อ
ไม่เคยรู้สึกเลย พี่ว่าหมุดหล่อนะ มันแบบมันเท่อะมันเท่อะและเสน่ห์ของเราอยู่ตรงไหนครับอะไรที่ทำให้สาวๆหลงใหล
ไม่มี
ไม่มีเลย ความขี้เล่นมีไหม ความขี้เล่นไม่มีมีสาวในสเปคไหม
No.
ที่ร่วมไม่ดีมีชอบผู้หญิงคนไหนไหม
No.
Why?
เกลียด
น่าเกลียดเหรอ
น่าเกลียด
หรือหมดเป็น
เล่นกับ
เกย์
เล่นกับผู้ชายอย่างเดียวเหรอตอนนี้หรือว่า เล่นเกม ผู้หญิงไม่เอาเลย ถ้าผู้หญิงขอออกเดทด้วยไม่ไป
คนครับ
ไม่ไป
ดูหน้าตาก่อน
ถามเราบ้างดีกว่าสเปคเราเป็นแบบไหน
ถามเจ้า
ไม่รู้อ่ะไม่มีอะไร
ไม่มันต้องมีมันต้องมี
ไม่รู้อ่ะ
ไทย
ไม่ชอบ
คุณไม่ชอบฝรั่ง
อ๋อสายฝอเหรอ
ใช่
สายฝอเหรอ
ฝอคืออะไร
สายฝอสายฝรั่งไง ร้านที่อังกฤษมีผู้หญิงคนไหนบ้างที่ชอบ มีแฟนยัง
ยัง
ยังอ่ะเจ้านายแบบไหนที่ชอบ
พี่ต้องถาม option นะแล้วเดี๋ยวนะตอบให้ไม่รู้นะ
โอเค โอเคโอเคได้อ่ะสายไทยสายเอเชียหรือสายฝอ
เจ้านายชอบลูกครึ่ง
ไทย
ลูกครึ่งเจ้านายชอบ
ลูกครึ่งไทย
ไทยดีกว่า
สมัยก่อนนะ
เมื่อก่อนไม่ชอบฝรั่ง
ตอนอยู่นู่นเนี่ยแล้วทำไมกลับมาเมืองไทยเจอเด็กสาวไทยก็น่ารักกว่า
ก็มาคิดว่าไทยดีกว่า
ไทยดีกว่านะอ่ะไทยชอบแบบอวบๆโทษทีนะเข้มๆหมวยๆแบบไหน
ไม่เข้าใจ
ชอบหวานหวาน
หวานออกจีนๆป่ะ
นายเคยชิมเขาเหรอ
ไม่จีน
ไม่จีน
หวาน
หวานพูดเก่งหรือพูดน้อย
ยาก
ตลกหรือ
ต้องเฮฮา
ต้องเฮฮา
โอ้เฮฮา
นิ่งๆไม่ได้ มีแฟนยัง
ยัง
มี
ไม่มี
มีใช่ไหม
เจ้านายมี
มีเหรอ
ไม่รู้
ใคร
ชื่ออะไร
พูดชื่อมาสิ
ไม่รู้
อยากรู้เหมือนกัน
เรื่อง ผู้หญิงเนี่ยเขาปรึกษา
คือเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นแฟนแบบแฟนอ่ะก็แค่แบบ คนนี้น่ารักดีหรือแม่ก็ ชอบตีเนียนอ่ะจริงๆไปอยากรู้เรื่องเขาอ่ะก็เลยทำ